ฮะ ย่าข้องไกล
Ja,
เดี๋ยวทุกคนดู
ja,
อันนี้ตรงที่เล่น เด็ก
jetzt Video.
Yeah เอ๊ <laughs> อันนี้เป็นส่วนของสระว่ายน้ำของเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้แล้ว <laughs> ดูมีเรือไททานิกไม่ใช่ ไปแล้วค่ะพระเอก เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศอยู่กับตันแจ็ค เฮ้มารับหน่อย มารับหน่อยเร็ว มีมังกรด้วย
Erzähl was. Ah, ich weiß nicht.
นี่ก็จะมีเกือบทุกจุดเลยนะคะนี่คือทำเองได้เลยนะแบบว่าตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มครึ่งนะคะนี่ก็จะเป็นเบียร์สดอันนี้จะเป็นน้ำผลไม้นะคะมีน้ำแอปเปิลน้ำส้มน้ำแอป <laughs> น้ำผลไม้รวมน้ำ สับปะรดอร่อยนะช่างชอบน้ำสับปะรดนี่ก็จะเป็นกาแฟนะคะก็จะทำเองได้ชาก็มีนะคะก็มีทุกอย่างเลยบริการที่โรงแรมนี่ถึงห้องแล้วค่ะ ห้องก็จะเป็นเตียงมีทีวี <laughs> มีชั้นวางของนะคะแล้วก็มีระเบียงด้วยนะระเบียง ห้องเราก็จะอุ่นแสงแดดส่องมานะคะแต่ว่ามันจะไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นแบบสระว่ายน้ำไม่เห็น อะไรนะไม่เห็นทะเลนะคะมุมเนี้ยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนเราเดินมาไกลมากเลยจากโรงแรมมาดูตรงที่เรา จะมารับรถนะคะเราจองรถไว้วันจันทร์ถึงจะมารับนะคะเดินมาหอบแหกๆเลย อะไรคะ
Schön warm hier, ne?
ว้าม
Mein Lamm.
ไม่มีลม
Mein Lamm.
ร้อนไหม
109.
ร้อนนิดหน่อย <laughs> อารมณ์ดีได้มาเที่ยว ไม่ต้องทำงานพักผ่อนเต็มที่ค่ะเราจะเดินลงไปที่หาดแล้วนะคะ หาดสตรัน ไป Ist so kann auch schwimmen, ne? Ist schön. Okay. <laughs> ทะเล ก็มีชีวิต เอ๊ วาธดาอีกมากโฟโต้ โอ้ย วิ่งลงไปเล่นเลย โอ้โหได้ยินเสียงคลื่นนะคะ ในช่างอยู่นั่น โอ้โหปกติจะเป็นพยูนเกยตื้น แต่อันนี้ แมงกะพรุน เอ้ยตื้น วับ โน่นไปหาน้ำนู่นเร็ว เดินกว่าจะถึงโรงแรมทุกคนเหนื่อยมากต้องใช้คีย์การ์ดเข้ามานะคะทุกคน ถึงแล้วหิวเดี๋ยวเราไป ทานอาหารเที่ยงกันค่ะ ไปทางไหนล่ะ ทางนี้ นี่พาเอย่าค่ะ มี bisschen Fisch มีปลา Schwein อันนี้ปลาค่ะทุกคน ค็อกเทลค่ะทุกคนดื่มได้ทั้งวันเลย อันนี้ในช่างดื่ม Piña Colada ของนี้เป็น fruit punch นะคะ สระว่ายน้ำค่ะ อุ้ยลมเย็น นู่นก็จะเป็นริมหาดนะคะทุกคน เดี๋ยวเทคนิคพาเดินไปเนาะ เดี๋ยวเดินไป เดี๋ยววันจันทร์นะคะ ก็เดี๋ยวรถที่เราเช่าไว้นะคะ เราก็จะไปรับรถเนาะแล้วก็จะพาไปเที่ยวนะคะ แต่ช่วงนี้เดี๋ยวพาเที่ยวในโรงแรมก่อนนะคะ นู่นค่ะทุกคน นู่นสระว่ายน้ำอยู่นู่น มีกี่ที่มีกี่จุดนะ1 2 3 4 จุด ว่ายน้ำ อันนี้เป็นแผนที่โรงแรมนะคะ โรงแรมพื้นที่ทั้งหมดนี่ก็จะติดทะเลนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปตรงนู้นทะเลค่ะทุกคน จากล็อบบี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ แล้วตรงนี้ก็ต่อมาก็จะเป็นแบบตอนกลางคืนที่แบบมีการแสดง ตรงนู้นก็บาร์อีกนะคะ ตรงนี้ก็ Wer bist du ใครเนี่ย ฮะ Wer? Hallo?
Hello.
Guten Morgen.
Morning.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
<laughs> สบายดีไหม
สวัสดี
หนาวไหม
ไม่ now
<laughs>
on.
ใส่เสื้อกันหนาว นี่ก็ด้านในนะคะทุกคน นี่ตรงนี้เราก็มาเช็คอิน เดี๋ยวจะพาเดินไปข้างนอกทานข้าวแล้วเราเดินลงมาหาดค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมคะที่รัก Sag mal, was ist Sonnenuntergang?
Ding, ding.
<laughs> พระอาทิตย์ ตก พระอาทิตย์ ตก <laughs> ไปไหนคะ จะไปไหนคะ Wo bist du hin? ว่ายน้ำ Geh doch da geradeaus. <laughs> ดูนายช่าง โอ้โห โชว์ skill เดินริมหาดนะคะ <laughs> เราจะวัดระดับความเย็นของน้ำนะคะ เดินกับเสื้อกันหนาวค่ะ หาดยาวไกลไปนู่นหลายกิโลเมตรเลยค่ะทุกคน เราเดินมาแล้วเราก็นั่ง ตอนนี้เรากำลังรอพระอาทิตย์นะคะกำลัง ลาลับขอบฟ้า
Was ist das?
Kannst du bitte sagen?
Sonnenuntergang.
Sonnenuntergang muss Thailändisch sagen.
Sonnenuntergang.
Bitte.
อาทิตย์ตกดิน
Yeah พระอาทิตย์ตกดิน นายช่าง โอ้ดูคนไปยืน เรามานั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะ6 โมงเย็นนะคะทุกคน ยังไม่6 โมงเลยอะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวทำนี่อย่างนี้ พระอาทิตย์อยู่ในกำมือของเรา สวยไหม <laughs>
Aha.
ชื่นไหม
Ja, schön.
สวยไหมคะ
Zwei.
สวย Sehr schön Urlaub เนาะ
Ja.
<laughs>
Schön faul.
Schön faul, schön essen.
Viel essen, viel trinken.
Was hast du gegessen?
Keine Ahnung.
หิวไหม หิวไหมคะ
Bla.
หิว กินปลา กินกุ้ง กินหอย <laughs> โอ้ย
Hamburger.
ฮัมเบอร์ เดี๋ยวใกล้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูกุ้งหอยปูปลานะ แบบโรงแรมแบบเต็มมากเลยหนึ่งทานเมื่อวานนะสดๆทั้งนั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ไปไหนน่ะ <laughs> ไปไหนคะ เดินไปไหนแล้ว <laughs> ดูน้ำหดไปนู่นเลยทุกท่าน <laughs> ไอ้ช่างเดินลงน้ำ <laughs> ทุกคนดูหาดแบบโอ้โหสุดลูกหูลูกตา น้ำลดลงใกล้จะตกน้ำแล้วค่ะ ไม่ใช่ตกดินนะใกล้จะตกน้ำแล้ว ช่างจะเดินลงน้ำ <laughs> หนาว อากาศเย็นๆนะคะเนี่ย นู้นไปทางโน้นดู หาดสุดไปโน้นไปข้างบนนี่ก็จะเป็นโรงแรมเรานะคะนี่ ดูนะ เข้ามาในโรงแรมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นกันนะคะ เสียงคนวันนี้เยอะมากเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ศุกร์นะ เสาร์อาทิตย์ คนสเปนเข้ามาเที่ยวกันเต็ม